ตอนนี้ก็จะข้ามไปที่ปากเซนะครับ
ไปที่ลาวนั่นเองนะครับ
กำลังจะไปทำบัตรผ่านแดนชั่วคราวนะครับ ตอนนี้ก็เดินไปพร้อมกันเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ มาถึงก็รอคิวนะครับ เพราะว่าที่นี่เขาเปิด 2 โมงเช้านะครับ 2 โมงครึ่ง นี่ครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ได้ใบผ่านแดนชั่วคราวมาแล้วครับ จำนวนสามชุดนะครับ สามชุดก็คือสามคนครับ ก็จะเดินไปที่หน้าด่านนะครับ เพื่อเข้าไปที่ สปป ลาว นครปากเซนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าด่านแล้วนะครับ กำลังจะพ้นเขตชายแดนของบ้านเรานะครับ ตอนนี้ก็ออกสุดเขตบ้านเรามาแล้วนะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นลอดอุโมงค์ครับ เข้าใต้อุโมงค์ครับ จะไปฝั่ง สปป ลาวนะครับ ผ่านแดนแล้วก็โดนปั๊มตราออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีอยู่แค่สามพ่อลูกนะครับ ตอนนี้ เพราะว่าอันนี้นะครับเขาพัฒนาขึ้นมากเลยนะครับ เขาทำเป็นออนไลน์ ปกตินะครับ ด่านจะเปิดอยู่ที่ ด่านทำหนังสือผ่านแดนชั่วคราวจะเปิดอยู่ที่ 8 โมงครึ่งนะครับ แต่ว่าเขามีทำออนไลน์อยู่ที่ด้านหน้านะครับ เราสามารถรอรับได้เลยไม่ถึง 5 นาทีนะครับ บัตรผ่านแดนตัวนี้ก็จะได้มานะครับ ตอนนี้ก็จะออกอุโมงค์แล้วนะครับ เป็นที่ขึ้นไปที่ฝั่งลาว เราก็มาถึงเขตของประเทศเพื่อนบ้านแล้วครับ ให้ชมบรรยากาศรอบๆ ด้านในก่อนนะครับ เพราะตอนนี้มันก็ยังเช้าอยู่นะครับ จะไม่มีอะไรให้เราดูมากมายนะครับ นี่นะครับ เอกสารนี้นะครับ เราก็ต้องเอาเข้าไปยื่น มายื่นที่ สปป ลาว เพื่อเป็นการตีตราปั๊มว่าเราเข้ามาบ้าน เข้ามาที่ สปป ลาวนะครับ ไปดูด้านในกันเลยนะครับ นะครับ ด้านในนี่เขาดีเป็นอาคารหลังใหม่ เพิ่งสร้างเสร็จนะครับ ผมมาเมื่อก่อนไม่มีตรงนี้นะครับ
ตอนนั้นมันยังสร้างไม่เสร็จเลย
ใช่ ตอนนั้นมันยังสร้างไม่เสร็จ ห้ามถ่ายรูปนะครับ เขาห้ามทำการถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวขอหยุดก่อน ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะครับ
ข้ามไปที่รถของ
ครับ เดี๋ยวต้องหารถก่อน หา มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องหาแล้วครับ รถที่มารับเราอยู่ไหนเนาะ เราอยู่ไสล่ะ เราก็กำลังหารถที่มารับเนี่ยครับ อันนี้คือคนมารับครับผม มาสี่คน ครับ สบายดี สบาย ใช่ดิ เข้าถืกทางวะนี่ โอ้
หวัดดีพ่อ หวัดดีแม่นี่ลูก
สบายดี
นั่งหลังเลย หวัดดีพ่อกับแม่เนี่ย
เออ นั่งหลังได้บ่ สัตว์ไปอยาก
แม่เสียไป
ขาประจำ
เอาหวัดดีไป เอาคือบ่หวัดดี
นั่งหลังบ่ได้นั่งเลย
นั่งหลัง มามันก็นั่งหลังกันได้เหรอ
นั่งหลังแต่กาฬสินธุ์จนฮอด
ได้ครับ ได้ละ เออ บางคนมารับแต่ว่ารอ คนมารับหล่อมากเลย
แต่ว่าเป็นไปได้ไปแหลกขนาดนี้เนาะ